ใจดีเพิ่นเบิ่งเด้ซะเพิ่นก็เออช่วยเข้ามาเนาะเรื่องข้าวเรื่องน้ำก็
ยังยังว่าบ่คิดว่าเบิดแล้วยังเหลือคู่หนึ่ง
เว้า
โดย
ก็ยังอันนั้นอยู่
กินไปก่อนเนาะ
แต่
อันนั้นไปก่อน
ไป
อืม
แม่นแต่ก็คือบ่าวลาวเว้าหั้นใด
โดย
ว่าเบิกเงินซื้อข้าว1,000นี่ฮ้วย
สิซื้อเขาก่อน
ยอมได้พี่น้องเอ้ยบ่าวจ่อยได้มีอยู่บ่
อืม
สิเบิกเงิน
หัวใจบ่มีได้
นั่น
ก่อนว่าสิซื้อพันหนึ่ง
ก็คือแจ้งเจ้าแล้วเงินเงิน
ขันพันกีบนะพอมีอยู่
เงินน่ะมันเบิดแล้ว เงินที่ว่าได้มาสมทบค่าสร้างนะเอามาซื้อเครื่องเฮือนให้เจ้าเบิดแล้ว
โดย โดยอันนี้ก็
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะบ่ว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะมาพบพ่อกับช่องหมอจอย Channel อีกแล้วพี่น้องแล้ววันนี้ก็มาหาทางน้องลอยคือเก่าพี่น้องเลยเนาะก็ที่ว่าบ้านเฮือนซานบ้านแป้นดำเนินการฮอดใช้แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมามื้อนี้ก็ก็แปลกหูแปลกตาคือหลายพี่น้องหลายคนหลายคนก็คอมเมนต์เนาะคอมเมนต์เข้ามาพี่น้อง เป็นจังไดติชมกันได้พี่น้องเนาะทางหมอจอยก็ได้ นี่แหละพี่น้องของในทางซานเนาะฝากเป็นกำลังใจในเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแน่โหอืมนางลอยไปทางไหนวะคือบ่เห็นบ่นี่คือเงียบแท้พี่น้องเพิ่นไปทางไหนบ่อ๋อสบายดี
สบายดีสบายดี
ห่วย
น้องคอยหากระเติน
แม่นแม่ไปใช้แล้ว
แม่แม่อยู่นั่น
ฮะ
แม่ไปเฮ็ดงาน
แม่ไม่เห็นหน้า
เฮ็ดเวียก
เรียก
อืมให้ผัวเอาลูกมานี่นะ
พอเอาลูกคอยเอาเอาน้อง
เจ้าหน้าเอาน้อง แม่นบ่
และน้องคอยนอนและห้ากระตูน
แม่นน้องจะนอนก็หากระตื่น
คือ
อืมน้องบุญเพ็งน้องค่อยนอนก็หากระตื่นเด้แด่นายนางบุญเพ็งพี่น้องเอ้ย
ยังไว้มานั่งคุมงานบ่หรือว่าจั่งใด
อืม
สบายดีค่ะ
อ่า
มาจะมาเอี่ยมใส่บ้านก่อนรถเนาะ
สบายดีแต่บ่มีเงินอีกบ่
สบายดีแต่บ่มีตรงงอ
นางร้อยเป็นอีหยังอันนั้นน่ะ
โตมันสำบายใส่บ้านก่อนนี่แหละ
สบายดีแต่บ่มีตัวงอ
ฮะ เกิดอะไรขึ้นกับนางลอย
เกิดอะไรขึ้นดิ
ที่อะไรทำกับว่า
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ใส่ทั้ง
สบายดีบ่ล่ะ
ใส่ใส่ทั้งสองห้อง
อ่า
สบาย สบายดีสบาย
สวัสดีบ่จอ
เป็นหยังเนี่ยนี่นะฮะถามกันเป็นหยังเนี่ยนี่นะ
หายเป็นหยังบ่ได้เป็น
เป็นหยังคือนางแบบนี้ฉัน
นั่งนี่ก็ได้นะสิเป็นหยังเจ้าเลยขาว
อืม
เมื่อย
อาการกำเริบบ่
บ่
เป็นในไหน
อาการกำเริบ
เป็นในไหนเนี่ยนี่นะ
นั่งดีๆแน่นี่คือเฮ็ดคือหายหมู่นี่
เออ
โอ้ย
เป็นในไหนเนี่ยนี่นะ
เป็นอะไรขึ้น
การที่กำเริบบ่
ห่วยถามบ่ป้า
ฮะ
ห่วย
บ่
เป็นอะไรขึ้น
เฮ็ดแนวใดบาดนี้เฮ็ดกล้องเฮ็ดแนวใด
เออนางลอยเป็นในไหนเนี่ยนี่นะ
มันสิส่งขี้คร้านละบาดนี้
ข้อยอยากเข้า
ตาสร้างยังบ่ได้มีเลยนั่งร้อยเอ้ยตาสร้างยังบ่พอเลย
ข้อยอยากเข้าคือบ่กินข้าวนะ
เนาะคือส่งขี้ข้านเฮาอยากสบายดีแท
อืม้ ส่งขี้คร้านแหละละบาดนี้
เห็นเห็นเฮือนแล้วพะนั้นบ่
อยากข้าวบ่มีข้าวกินบ่
เข้าก็สิเบิดแล้วบ่
มี
เห็นได้บาทในเขาเบิดเลย
มีข้าวกินนะ
ฮะ
แต่บ่มีของกิน
บ่มี โดย
บ่มีของกินกับข้าว
หวยคือว่าไปเยี่ยมกบ
โดย หัวไปไปยามเมื่อคืนนี้บ่ได้ไป
กบก็ซื้อมาให้เลย ฮะ
เป็นไปยามเมื่อคืนนี่
น่ะ
ไปยาม
เอาเว่าเลยเด้โคมซื้อซื้อโคมให้แล้วบ่ซื้อของกินได้
บ่มีของกิน
อืม
ไปยามไปยามผัวบ่คือบ่ยามเมียฉัน
ไปยามบุญ
โอ้พัดบ่ยามเมียเมียไปยามผัวบ่
ไปยามหยังน่ะ
ไปยามบุญ
ไปยามบุญ
บุญนี่อ่ะ
บุญคนตายอันอยู่บ้าน
บุญคนตาย
โดย
บุญแจกเขา
คนตายอยู่ไส
อยู่บ้านย่าอยู่พู้นอยู่บ้านกลางพู้น
แต่หมองของอันทุกกระเจ
บุญมื้อนั้นน่ะแหล้ว ที่เฮาไปวันนั้น
ฮะ
ใช้ธงกระแจน่ะใช้กระแจนั่นยังสิซื้อมาไหนมันเกิง
ไปเจออยู่เฮือน
นี่อันนี้ข้อยซื้อมาให้แล้วนี่ไล่นะ
เจ้าขอหยังอันนั้นนะ
ข้อยจกเงินข้อยให้นี่300,000ปลายพุ่นนี่บ่แม่นถูกๆเด้อ
เจ้าสิเป็นช่างเองเหรอ
อืม
ไม่ใช่เลย
เงินเฮ็ดเทือนน่ะบ่ได้มีแล้วได้
อ่า อันนี้คือข้อยจกเงินข้อยออกให้นี่
โดย
300,000ปลายพุ่น
ขอ
โอ้เจ้าว่าอันเท่าไรเจ้าว่าพูนเบิ่งพูนน้ำชาวไร่พู
มา มาเมียเจ้ายังอันขี้ขาดอันสบายดีอยู่นี่
คนละว่าอันละ4-50,000เบิดหั่นมามาคิดเงินเพราะว่า300,000ปลาย
ขนมมาให้อันบุญเพลงอัน
อ่า
เจ้าก็เจอให้
อ่าโอ
โอ้โอ้อันนี้ชื่อคือเก่าเลยนี่
โอ้แน่ใด
บ่เสียนั่น
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวของข้อยอันนี้
บ่เกี่ยวนะ
เออ
ซื้อมาให้หยังซุมเจ้าบ่ได้ใส่ดอก
สิล็อกเมียไว้บ่
สามแสนแปดสิบหกพัน
แพงหรือถึก
ขอบใจข้อยเลยแม่บ่สิมา
อ้าวขอบใจขอบใจมาแล้วขอบใจสลาย
อืม
ขอบใจ
โยมันสิมาปากโป่งๆ
เห็นเดี๋ยวนี้เขาคันหัวแล้ว
ห่านถึกหรือแพง
นางร้อยขอบใจบ่าวเล่าแท้แม่
ขอบใจด้วยว่าลาว
เขาได้ซื้อขนมมาให้กินนะจะกินเลย
อืม
สาวลาย
แหละ
โอ้ย
อืมมันแม่นทึกทึกๆเด้ออย่าว่าว่าทึกเด้อ
เจ้าว่าหยัง
ว้ายใช่ว่ามันซื้อ
โอ้ยนี่เจ้าเบิ้งในบัญชีนี่ เงินเขารวมนี่เบิ้ง
เงินในบัญชี
เออ
ที่หลักตุกายกระตุงพูดกายอยู่
นี่เด้พี่น้องเอ้ย บัดเพิ่นใส่ใส่ปองเอี่ยม
ห้าสิบพัน
เพิ่นใส่ปองเอี่ยมพี่น้องเอ้ยประมาณนี้
สามแสนแปดสิบหกพันเด้อ
ไปทางใดมื้อนี้ เห็นหยังก่อสร้างอันนี้นะหยุดแล้วซะบ่
หยุดแล้วหยุดแล้ว
เมื่อยแล้ว
มัน
ฝนตกบ่เมื่อคืนนี่
ไม่มัน
จุดไว้แท้
นะ
มันบ่พอไม่บ่พอเด้อย่าไปนั่ง อย่าไปนั่ง
ไอ้เครื่องไอ้เครื่อง
เกิดได้
โดยโดย
มันบ่บุ้มดอก
ตะปงตะปูนี่เก็บไว้เด้อให้ถือพ้นเด้อนี่มันสนมสนิมกินบ่เลยเด้อนี่
โดยโดยโดย
มุงได้ไหม
FC
เก็บไว้ให้ดีเด้อ
FC เพิ่นแฮงเป็นห่วงอยู่เอ้ยยัง
เอาไปเข้าตู้กู
ย่านนั้นยังบ่มองเถื่อย่านไม้อันนั้น
เด้อยันไม้ผู
ย่านไม้ผุได้เกิน
เพิ่นให้มุงก่อนบ่
เออ
แม่นเพิ่นว่าเอาก็เห็นครั้งแรกนี่แหละเพื่อนหลังนี้
เพิ่นให้มึงก่อนผู้หลักผู้ใหญ่นะแต่ว่าข้อยอยากได้ยินจากปากเจ้ามาเว้าให้ผู้ใหญ่ฟังแหน่สาเหตุและเหตุผลที่ว่าบ่มุงก่อนหั้นนะบางคนก็เข้าใจว่าสังกะสียังบ่มีบ่ว่าซั่น
แอมก่อน มีครบแล้ว
บ่มีใดๆนี่ซื้อมาเพื่อแห้งเลยสังกะสี
มีครบแล้ว
ว่าอย่างไรน้องหลอย
ต้องถามสั่งว่าเป็นอะไร
ฟังจากปากสร้างเพิ่น้
โอ เพิ่นให้มุงก่อนดี
สาเหตุ
สาเหตุที่บ่มุงก่อน
แต่ว่ายันไม่อันไม่ยังบอกไม่เล่นยังก็
โอ้ มันมันมันยากเวลาเฮาแอมนี่แหละนี่คันเฮาแอมก่อนแล้วมันง่ายเฮาขึ้นไปเรื่อยๆเด้อ่าเฮาแอมแล้วแล้วก็แล้ว แต่แต่คันเฮามุงก่อนเฮาต้องได้เฮ็ดนางลาดข้างนอกตัวนี้มันขึ้นเทิงบ่ได้เด้
โดยโดยจุดประสงค์เพิ่นคือบ่อยากเฮ็ดลางล้านข้างนอกพี่น้อง
มันส
แม่น
สบายกว่ากัน
มันสบาย
อันนั้น
ถ้าว่าถ้าว่ามุงแล้วมันสิได้เฮ็ดลางล้านข้างนอกถ้าว่าบ่มุงแล้วมันสิได้ขึ้นทางนี้เด้ขึ้นทางในได้
แม่น
ก็คือมุงขึ้นมุงขึ้นมุงขึ้นเลยนะ
อ
อ่า
ความคิดเพิ่นืเป็นจั่งซั้นสร้างผู้นี้
ม
แม่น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 ถ้าสิให้มุงก็มุงได้ดอกมื้อแลงก็แล้วอยู่ดอกมุง
เพราะ เพราะว่า FC ว่าโอ้ข้อยเห็นแต่เรือนหลังนี้สร้างผู้นี้เด้อว่าซั่น
เป็น
เฮ็ดเรือน
เป็นหลังแรกหลังแรก
บ่ เวลาอ่าเวลาเฮามุ่งนี่เนาะเวลาเฮามุ่งต้องอันเฮาอัน
ทางสร้างเกิ่งพี่
ขึ้นแบบนี้เฮาเวลาขึ้นไปตากนี่มันสบายเฮา
ว่า
คันเฮามุ่งแล้วมันสิ
ถ้ามองแล้วขึ้นมาได้
ขึ้นบ่ได้มันสิดะสังกะสีนี่ดิแล้วเจ้าต้องได้เฮ็ดนางหลางอยู่นี่อีก
ก็แม่นก็แม่นเข้าใจต้องได้เห็นลางลานออกไปต่อข้างนอก
แม่น
อันนี้คือไปเซ็กเลย
อันนี้
ไม่นางลอยขึ้นไปเอายังนะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อันนี้คือความคิดของช่างเพิ่นแบบนั้นพี่น้องเอ้ย
นางลอยเป็นอหย่างเงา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 เลย
จุดประสงค์ฮะ
บ่มีของกิน
โอ้
มีข้าว
ว่า
โอ้
บ่มีเขามื้อนี้นั่น
ข้าวน่ะมีบ่มีของกินเหรอวะ
อย่าให้ใด
โดย
หมดแล้วเพิ่นว่า
เขาหันหมดแล้วว่าสิเบิกเงินพันหนึ่งสิไปซื้อข้าว
อย่าให้ใดลอยเอ้ยอย่าให้ใด
เบิกแซ่บ่มีเงิน
มันว่าบ่ล่ะ
บ่ได้มีเงิน
ว่าสิเบิกเงินพันหนึ่งสิไปซื้อเขาวสอบอันเขามันสิหมดแล้ว
มีบ่พันหนึ่ง
อยากเบิกเงินพันหนึ่ง
โดย
ตายบาทนะ
เขามันสิหมดได้อย่างคุหนึงนี่สิสิฮอดมื้อใดสิกิน
เอาในไซมา
ชิดนางลอย
โอ้ยเหลือคู่หนึ่ง
เอาในไซมาให้เบิกบาทนี้
เงินนั่นน่ะเบิดแต่เงินเบิดเลยเด้
เงินก็ จกมาใส่เบิด
ก็ยังว่าเงินขาสร้างนะเบิดแล้ว
ชิดนางลอย
ตายบาทนี่เฮ็ด
เห็นได้นางลอย คือไปดังไกลกับผัวแท้ผัวก็อยู่แจนั่น
มานั่งพี่
เออ
เอาไปได้เนี่ยจะตะงอนแงนกัน
เร็ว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 
เออเราเป็นนี่อย่าง
แกได้นั่งร้อยบาทนี่
ร้อยงอแงแล้วบาทนี่
มันมีเขาแล้วเพิ่นงอแง
แม่นร้อยก็สิให้นะ
เอาเอา
ใจเย็นนางร้อยใจเย็น
จะเช็ค
โอ้ยบ่แม่นว่ามันสิเบิดเดี๋ยวนี้เบิดมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ ยังกินได้หลายมื้ออยู่
ในเขาคู่หนึ่ง
โออาโออา
เออ เพื่อ
บางทีมีคนซอยเข้ามา
บาง เออบางทีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งเด้ซะเพิ่นก็เออช่วยเข้ามาเนาะเรื่องข้าวเรื่องน้ำก็
ยังยังว่าว่าคิดว่าเบิดแล้วยังเหลือคู่หนึ่ง
เว้า
โดย
ก็ยังอันนั้นอยู่
กินไปก่อนเนาะ
แต่
อันนั้นไปก่อน
ไป
อืม
แม่นแต่ก็คือบ่าวลาวเว้าหั้นใด
โดย
ว่าเบิกเงินซื้อข้าวพันหนึ่งนี่ฮ้วย
สิซื้อเขาก่อน
ยอมได้พี่น้องเอ้ยบ่าวจ่อยได้มีอยู่บ่
อืม
สิเบิกเงิน
บ่ใจบ่มีได้
นั่น
ก่อนว่าสิซื้อพันหนึ่ง
ก็คือแจ้งเจ้าแล้วเงินเงิน
ขันพันกีบนะพอมีอยู่
เงินน่ะมันเบิดแล้ว เงินที่ว่าได้มาสมทบค่าสร้างนะเอามาซื้อเครื่องเฮือนให้เจ้าเบิดแล้ว
โดย โดยอันนี้ก็เบิกเงินเฮ็ดเวียกนี่ดอกมันแม่นเบิกเงินน่ะบ่แม่น
แล้วมันบ่มีนี่แหละจังหวะ
อันโดย
มันยังบ่มี
มันเบิดเลย นี่ก็ยัง
เฮ้ยสิให้ได้บาดนี้
จกเงินซื้ออัน
เฮ็ดได้ได้น้องลอย
โอ้ยอยากให้เด้
ซื้อก้อนให้เจ้าแล้วก็ยังจกเงินเจ้าของซื้อให้
โดยมันเป็นหยังดอกนั่น
บ่าวลาวก็อยากให้เด้บาดนี้
ชิดน้องลอย
สงสารนางลอย
อดเอายังบ่เบิดดอกนางลอย ยังได้กินอยู่
ให้มันหมดก่อน
ลอยอย่าให้เด้ลอย อย่าให้
เจ้าปรับตาปัญญาดิ
แฮ่งบีบน้ำตาอยู่ไอ้สร้างเข้ามาเบิ่งให้ได้กองน้ำนี่
ยัง
บ่มาเลยติ
ยังบ่มาบ่
บอกบ่เห็น
เอาแล้ว
โทรไปแต่เมื่อวาน
แนวใดวะเฮียเลี้ยงนี่
เราอันใด
เอ่อ
บอกว่าเข้ามาเบิ่งให้แหน่เด้อว่ะ
ยังบ่ว่างบ่
แม่น แต่ว่า
อย่าเต็มที่กับเกม
นั่งไปไป
ไปยามจักโมงเมื่อคืนน่ะมาจักโมง
แปดโมงมา
เนี่ย8 โมงมาแล้วฝนตกจักโมงล่ะ
ไป มันตกแปดโมงเฮ้ยหอดคนทางนำเลยหอดพี่
ถือโคมไปอยู่บ่ไปเยื้องน่ะ
โดย
คือบ่เยื้องกบมาให้เมียเลย
กับบ่มี บ่ได้บ่ได้เยื้องกบนะบ่มี
พากันกินข้าวเช้ากับหยังมื้อนี้น่ะ
กินข้าวเสาตำปลาแดก
ตายโลดบาด
กินกับปลาแดก
โดย
น้องลอยเด้ฉันน้องลอย
กินบ่ได้บอกขนม
กินบักพริก
เบิดแล้วกับปูกับอันหอยเจ้าน่ะกินเบิดแล้วบ่เบิดแล้ว
เบิดแต่เมื่อวาน
มันเรากินเมื่อวานนี่เด้
เฉพาะเรางอยงอยเงาเงา
ตอกแต่มื้อวานนี่
โดยเงาแล้วเพิ่นก็เข้าก็สิหมดแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเอาเขาอยู่ไสเนาะ
ข้าวก็สิเบิดของกินก็บ่มี โอ
เพ้ราะว่าเบิ่งก่อนสิเบิกเงินก่อน เงินเฮาเฮ็ดเวียกเงินเฮาเบิกก่อนว่าทันได้พันหนึ่งก็เฮาซื้อเขามื้ออื่น
อืม
สิเบิกเงินเฮ็ดเวียก แม่นอยู่คันว่า อ่า เงินค่าสร้างนำบ่าวลาวมีเพียบพร้อมแล้วบ่ยากดอกบ่าวลาวเอาให้เลยแหละ แต่นี่บัดจกเอามาใช้เบิดนี่เด้ซะเอามาซื้อเครื่องใช้เรือนจนเบิดน่ะ
โดย โดย
มันเลยบ่มีในบ้าน
แม่น
เห็นได้น้องลอยบ้าน
ต้องรอและรอผู้ใหญ่เพิ่นพู้นแหล้ว
บ่าวลาวบ่ได้มีเงินได้นางลอย
โดยบ่มีเงินบ่เป็นหยัง
รอผู้หลักผู้ใหญ่ใจเย็นๆเด้อน้องหล้าเด้อบ่ตายติอดอีกจักมื้อสองมื้อนี่
เคยอดอยู่บ่
เคยอดมาแล้วก็แห้งเลย
แม่น
อ่า เคยอดเราก็อดเอา
อยู่อยู่เฮือนเซ่ก็ยังเซ่มาเลย
โดย
เดี๋ยวผัวเจ้าก็พาอดต่อไป
แม่นบ่น้องลอยเจ้าภาพตาปัญญาปัญญาคือตะกบใหญ่ก็จักน้องลอยนี่
เครียดและนางก็ดี
เป็นได้ไดน้องลอยนี่นี่
ทุกข์ใจเฉพาะแล้วนั่งนั่งซึมเลอยู่มื้อเช้านี่
ได้ คิดหลายว่าน้องลอย
สิหลายเฮือนสิแล้วอยู่บ่บ่เขาก็เบิดบัดเฮือนก็บ่แล้วบ่นั่งร้อย แบบนี้บ่
ดู
พี่มานั่งอยู่พี่
นั่งดีๆตี้
นั่งตะโปอ๋อ
เออ
เหลือเหลืออิหยังก็คือบ่ตอกให้มันแล้วนี่คือบ่ตอกใส่ขึ้นให้มันแล้วมันเบิด
เลี้ยวมาพี่ตี้
เป็นบ่
แม่น
สิเอ็มตัวนี้
แก้มทางนี้ก่อน
ก็จะเอาพักผ่อนก่อน
เอ็มตัวนี้ให้มันสร้างพักผ่อนก่อนเราก็ได้พัก
อืม
โอ้
ผ่อนก่อน
เฮ็ดแต่วันเสาร์นั่น
เฮ็ดแต่เช้า
เจ้าสิเฮ็ดหัวกันไดขึ้นทางใด
ก็ถึงได้เห็นบ่ก็ได้
อันว่าสิเฮ็ดตัวนี้ก็ได้คือกัน
อ่า
อันเฮ็ดตัวนี้ต้องจงอยู่พุ่นนี่ปองมัน
กล่องนะ
ปองคันใดบ่บ่ถึกบ่บ่ล่ะ
เฮ็ดช่องอันเฮ็ดอันเดียวตัวมันได้ไปสิไปเฮ็ดหลายอันแท้
บ่
คันคันใดเขาเห็นทางนี้ก็เห็นทางนี้เหรอวะ
ก็เฮ็ดทางนี้คันใด
อีแล้วนอนไหนเถอะ
เห็นทาง
ตอนนั้น เฮ็ดทางนั้น
เห็นมาช่อง
คุณเจ็ด
ช่อง
สิไปเฮ็ดหยังสองสาม
ข้างหน้าให้เป็นระเบียง
อันเดียวแล้ว
เฮ็ดระเบียงนี่
เป็นระเบียงเด้อสองห้องนี่เด้อ
โดยโดย
หัวกันไดเนี่ยครับ
อ่ะ
อันเดียวก็พอแล้ว
เอาอันเดียวบ่
แม่น
เอา
มันกายได้เรียกกระโดด
น้องลอยขึ้นอันหนึ่งไอ้เกิงขึ้นอันหนึ่งมาว่าติ้ง
อ๋อเอาเพื่อไว้
อันเดียวก็พอแล้วขึ้นน้ำกันนะ
เพื่อไว้คนแขกคนมานะ
เออขันห้องนี่ ขันห้องให้
บ่ได้อยู่แล้ว
ให้ลูกสาวเจ้าว่าบัดบัดบัดใหญ่ขึ้นมา
เอาบางเทื่อเอาเพื่อแขกคนมาเด้
โอ้ยจักยามใดแขกคนสิมา
เอาว่าบ่ได้ได้คนเฮานี่เนาะว่าลูกสาวเอาครอบเอาครัวก็มี
ฮะ
มันใหญ่ขึ้นมาเขาเอาครอบเอาครัว
โอ้ยใหญ่มันก็
ว่าสิขึ้นทางพ่อเฒ่า
มาก็
มันบ่ได้คือกันขึ้นทางนั้น
ใหญ่มากเขาก็หาเงินเห็ดเละเนาะ
โยผู้ใหญ่ผู้โตผู้เฒ่าตาหน้าสิมานั่งตันหัวกันไดซั่นบ่
ยันว่า
เออ เจ้าก็บอกเลยไปนั่งข้างในผู้นั่งสูงๆเลยเนาะสิมานั่งตันหัวคันไดในใดเว้าคนเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่
มันก็ไม่ได้ขึ้นที่เทือแล้วที่
เออ เขาก็สิควมหัวแหละคันแนวนั้น
อ่า อันเดียวกัน
แม่นบ่ล่ะข้อยเว้า
แม่น
ไม่ใช่เขาเจ้าก็เห็ดคันทางขึ้นขั้นใดกันเดียวหั่นแหละคือว่าบ้านเจ้าน่ะสองสองทางบ่
อืม
บ่ทางเดียวนั่นแหละ
น่ะ
ชาบูอะไรโตได้
ไม่ใช่กับเจจะเอาแล้ว
เอามาแล้ว
เบิ่งดูบ่าวลาวกับเจนั่นดอกคือกันกับเจเฮาบ่
ใช่
นี่
เออก็คือกันนั่นแหละ ราคาส่ำกัน
เดี๋ยวนี้ใช้แบบนี้เนาะรุ่นนี้เนาะสิขัดรถได้ตามเบิ่งนี่เนาะซื้อนี่
ใส่เรือนนี่แหละ รถก็ได้
รถน่ะบ่อยู่ดอกบ่อยู่
รถเขาบ่ใช้แนวนี้ดอก
รถนะมันอันซิวใส่รถอันนี้นะขนาดหลอกรถข่อยยังลูกใหญ่กว่านี้ยัง
ร้อยสิไปหาหยังกินมื้อนี้ร้อย
ตัดบึบ
หืม
ไปหาหยังกินมื้อนี้
ไปหาหน่อไม้
โตเกียว
เลยสิไปงมหอยบ่
ไม่ใช่
ไปหาหน่อไม้มาแกง
ปลาโตไก่ว่าสิไปอยู่บ่อืมผมอยู่ห้วย
ไกลบ่ โอ้น้ำปลาหน่อไม้ยังมีสิได้
ตายแล้วกินข้าวกับมักพริกแต่เช้านี่
ตายแล้วน้องลอยเฮ็ดในได้บ้าน
กินแต่มักพริกซุมื้อ
ไปบ่าวจอยเฮาไปงมหอยไป
ผมหออยู่ไส
มีลูกพูน
ห่วย
ไปบ่
อืมไปก็จะพาก่อนกูวะ
ไปแล้วได้
ว้าวแล้วแนวนี้โลดเนาะ
เอาแล้ว
มันบ่มีแนวกินแล้วบ่อย่างเดียวนี้แหละเอามองไปใส่นำ
บ่ได้ เอามองไปใส่พี่
จะมองไปใส่บ่
บ่
ฮั่น
อีกเขาเลือกคอย
เอาห้อยแล้ว
อยู่หม้องใดอยู่หน้องผู้
อยู่นอกพุ่นแหล้วอยู่พุ่น
น้องใหญ่เถอะ
น้องใหญ่บ่อนเฮาไปพุ่นแหล้วไปบ่ไหวบ่
ไปไปก็อย่าพาวใจเย็นๆหัว
อ่า วัดใจเย็นจะนะเฮายังเฮ็ดเวียกนี้อีกสร้างเพิ่นน่ะนะหา
เออง่าย
อื
ก็กินข้าวนั่นน่ะ
ก็
ม
ก็ขอตังค์เยอะเกินเลยกับคุณแม่
อยู่บ้านมันบ่ได้ตกแต่ฝนนะ
มาทุ มาพอฮะ
กินทางกินข้าวยังข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยง
ตกหมอยเนาะ
ไป
เขาเขีย
เขาไปกินข้าวเที่ยงหรือข้าวเช้า
เอาไปกินข้าวกินไหม
น้องลอยไปกินข้าวแล้ว
แม่น
หิวข้าวแล้ว
เบิ่งไปเบิ่งคิดเขากับหยัง
กินข้าวเที่ยงบ่อร่อย
ห่วย
ตายอยู่นี่ชิวจะ
เรากินข้าวกับปลาแดกจำปลาแดก
อืม
ได้ขนมนะกินแล้ว
เด้เวลาฝนตกมามันก็เปียกเบิดในเด้อนี่
ลุงเพน
นั่นแหละ
กินบ่ได้บอกขนมนะ
ตะปอกตะปูเขาว่าแล้วเขาบ่อนมีผ้ามีหยัง
เจ้าเก็บไว้จังนั้นมันขึ้นอันนั้นมันตอกยากได้บัดนี้
กินบ่ได้ขนมนะ ขอบใจข่อยนะแม่
เป็นขี้เข็นบ่
อืมอืมอืมมันสิ
ขอบใจข่อยนะแม่ ขอบใจเด้อ
แบบอีหยังนะ
ตะปูอันนั้นเด้ซะ
เอาเมื่อนะ
ตะปูยังตะปู
ปูตอกสังกะสีน่ะมาไว้แล้วบ่
สวัสดีป้าลุง
ปูอยู่ใน
เออจะไว้บ่ให้มันถึก
แล้วยังทิ้งไว้อยู่เตียงน่ะอยู่
ว่า
มันสิตอกยากเจ้าเองแหล้วปานนั้นนะเจ้าต้องพยายามเก็บไว้
สาเด้อ
เฮ็ดไปมาหอมไปมาหอมไปหอมไปงามไปงามไป
อืม
บ่ฮ้อมแล้วมันผิดแบบไปผิดแบบได้เฮือนน่ะ
มันได้จังผิด
ผิดแบบเด้อ
มันได้
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็บอกอยู่ผิดแบบ
ผิดผิดตัวใด
ผิดแบบที่เอาให้เบิ่งหั้นแหละแบบเฮือนที่ให้เบิ่งหั้นแหละ
ไปอัดตัวนั้นก่อนบ่
แม่นตัวนั้นบัดอัด
เออเพิ่นเพิ่นให้เปิดเลย เห็นเลยนะ
อ้าวเห็นบ่คืออัดคือเฮ็ดแนวนั้นซะ
เอาบ่ทันเบิ่ง
โอ้
เฮาหากะเบิ่งเมื่อวานนี่เขาว่าผิดแล้ว เขาว่าตัดหันผิดแล้วตัดโลด
บ่ได้เฮ็ดแล้วแล้วก็แล้วแหละ
บ่แล้วแล้วก็แล้วไป
อืม แล้วแล้วก็แล้วไป
เขาว่าเฮ็ดแบบนี้งามกว่า
เฮ็ดแบบใดงามน่ะ
นี่แบบนี้ งามเฮาเบิ่งหั่นมันลวงไปเลยเด้บาดเฮาอันบ่ได้อัดตัวนี้เฮาเบิ่งคือว่าเฮาอยู่คือกระตูกไหนาเฮาเบิ่งฮะ
ลมมันสิมาแต่ทางเดียวนี่จั่งลมจั่งสิเข้าเรือนอืออันเนาะจงไว้นี่กองนี้บางทีลมมาทางข้างมันก็ซัดไปพู้นมาทางนี้ก็ซัดมาพี้ลมมาทางนี้ก็ซัดมาพี้แต่นี่บังไว้แล้วเด้มันก็ร้อนบัดอากาศบ่เข้า
อืม
เบิ่งเมื่อวานนี้เขาว่าผิดแล้วแบบนี้ไม่ได้พอแก้ไหมบ่ยาแล้วเพิ่นว่าเฮ็ดขึ้นนี้เพิ่นว่าสิแก้ตัวนี้คันถามลาวก่อนว่าว่าสิแก้ตัวนี้
มันแก้บ่ทันแล้ว
ทันเป็นหยังบ่ทันเอาเลือกตัดมาตัดลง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 แล้วก็เรียบร้อยนะฮะตัดหมดเลยฮะให้มันลงฮะ
โอ้ย แต่แล้วมันเปลืองไม้มันจะบ่มีมัน
เหลืองไหม
ตัวนั้นเฮาก็เดาะออก
เสียไม้หั้นแหล้ว
บ่ก็ช่างมัน
มันแล้วแหละก็ยาแล้ว ไว้พวกนี้แหล้วยังบ่แล้ว อันนั้นมันแล้วแล้วยาแล้ว ยังบ่ไม้มันสิบ่ได้ขาด
ของ ของเฮาเบิ่งว่าเอาเลยมันบ่ทึกแล้วนะเฮาเบิ่งของอันในโทรศัพท์เด้
ตอนได้ก็แต่กระเดิบไปว่าตัวนะ
บ่อ่าบ่มีบ่มี
เอาเห็นในรูปเห็นในรูปคือว่าเฮ็ดแบบนี้ในรูปนะ
ในรูปมันบ่ได้มีตัวนี้ได้นี่ตำทายตัวนี้บ่ได้มีได้นี่ในรูปแบบมันบ่ได้มีตัวนี้
ว่าพ้นมันสิพระเข้าหั่นติยามพ้นหั่นนะเฮาเพื่อใช้ยามพ้นหั่น
ยันพ้นพระอ่าในนั้นมันก็พระอยู่แล้วพ้นน่ะ
บ่เฮาเฮ็ดแบบนี้มันบ่พระชื่อว่ามันพระพระที่คานี้
ครับ
ถ้ามันมันมาแต่พุ่นหั่นนะ
น้ำมันสิไหลมานี่มันสิอ่างอย่างนี้
พ้นเฮาเพื่อยามพ้นหั่นคันว่าบ่กระดืบตัวนั้นหั่นปัดโธ่เพราะว่าทางนี้หันนอนบ่ได้เลยหัน
เวลาฝนตกน่ะบ่
พ้นเข้า โด
ถามมันแล้วอะไรอย่างสิฮู้จักเนาะ
เอ้าแล้วบ่แล้วเฮาก็เบิ่งมื้อนี้พ้นมันต้องมันพระอยู่แล้วนี่นะ
อ่ามันพระอยู่แล้วแล้ว
เออพระอยู่ดอก
อ่า
มันพระอยู่แล้ว
คันฝนมาทางนั้นมันก็พระ
อืม มันมาทางนั้นมันก็พระอยู่แล้ว
ฝนมันก็บ่ได้มาแต่ทางเดียวตลอดเนาะเว้า
ถ้ามันมาข้างๆเนี่ยมันก็บ่เปียก
มันบ่เปียกหันมาข้างนี้ทางนี้มันบ่เปียก
ข้างนั้นก็บ่เปียกถ้ามันมาทางหน้านี่เออ
หันมาทางนั้นเสร็จบ่มีบ่อนนอนเลย
ว่ามัน
คันบ่มีแนวอัดอันใดคันมีแนวอัดหันเออใคร
อืมนางไหล
มีแต่เอื้อยกับน้องแค่บ่อยู่ในตารางนี่เออเฉพาะจึงกระถึกอยู่ฮ้อนเด้อเย็นฮ้อนเลยดิสิได้ลงไปก่อนพี่น้องเอ้ย
คิดในใจเฮานี่คิดในใจเฮานี่ให้ยกอัดฮอดพี่
ไป หาใช้
อัดฮอดพี่
ห่วยแฮก
คนมามันมันตกอยู่นี่ใครนี่
อยากอัดลงมาอีก
เดี๋ยวอันนี้อันโมสร้างว่ายาแล้วเอาให้เป็นทางนี้
ไปอัด ลมสิบ่เข้าเจ้านะตี้บัด
อ๋อลมมันเข้าอยู่แล้วเฮาว่าเพื่อน่ะพ่นมันสิตกมันสิพะเข้าหั่นน่ะ
อืมโอเค พี่น้องเอ๋ยเนาะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายสิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะสวัสดีและสบายดีสบายดี
อันตัวนั้นน่ะใครแน่ว่าผ่าตัวนี้
อ๋อไม่ยังเก่าแผ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะยังบ่พอคือสังก็ยังบ่พอคือว่าเนี่ยก็ค่อยเบิ่งไปค่อยเฮ็ดไปนั่นแหละบ่แม่นว่าสิหาโอมมัน
ใครแต่ว่าหันเย็นยามมันยามแดดเนาะ
อืม
ใครแต่ว่าอันกกบกมันอยู่ไกลลา.